อาหวังเงินหมื่นฟังทางนี้นะครับเพราะว่าล่าสุดคณะรัฐมนตรีก็ดีหรือว่าท่านนายกรัฐมนตรีก็ดีนะครับสั่งการชัดเจนแล้วนะครับสำหรับอาหวังเงินหมื่นเฟสสามวัยรุ่นอายุ สิบหกถึงยี่สิบ ปีนะครับ นายกรัฐมนตรีให้สัมภาษณ์วันนี้อีกครั้งหนึ่งว่าทบทวนนะตอนนี้ฟังจนหลอนไปหมดแล้วไอ้คำว่าทบทวนมาตรการเนี่ยนะครับจะทบทวนวนไปวนมานะครับทั้งทั้งที่ผ่านการอนุมัติจากบอร์ดเศรษฐกิจแล้วแต่ก็อย่างที่ผมเคยตั้งข้อสังเกตไว้นะครับว่าถ้าตราบใดมันยังไม่เข้าสู่ที่ประชุมคณะรัฐมนตรีเนี่ยนะครับก็อย่าได้หวังเลยครับว่าจะแจกวันนั้นวันนี้คำพูดของรัฐมนตรีแต่ละคนเนี่ยก็เชื่อถือไม่ค่อยจะได้เรื่องของเงินหมื่นเพราะเลื่อนไปแล้วก็เลื่อนมานะครับ ล่าสุดรัฐมนตรีให้สัมภาษณ์อีกครั้งหนึ่งก่อนจะออกเดินทางไปทำภารกิจที่ต่างประเทศบอกว่าทบทวนครับเพราะว่าตอนนี้เนี่ยต้องดูเรื่องของภาษีทรัมป์นะรัฐบาลต้องดูมาตรการรับมือพายุทางเศรษฐกิจแล้วก็ สงครามการค้าของโลกเรื่องของการกระตุ้นเศรษฐกิจในหลากหลายแง่มุมนะครับเพราะนั้นเนี่ยเงินหมื่นก็ทบทวนนะคือทบทวนเป็นภาษาปลอบใจนะถ้าถามผมนะครับทบทวนก่อน แนวโน้มที่จะไม่ได้แจกเนี่ยสูงแม้นายกรัฐมนตรีบอกว่าเดี๋ยวจะปรับเปลี่ยนไปเป็นวิธีการอื่นคือก็อย่างว่าแหละครับเรื่องมันเกี่ยวข้องกับคะแนนความนิยมทางการเมืองอยู่ๆจะให้บอกว่ายกเลิกเขาคงไม่พูดนะเขาคงอ้อมไปอ้อมมาแบบนี้ส่วนคนอายุ ยี่สิบเอ็ดถึงห้าสิบเก้า ปีเนี่ยนะครับแทบไม่ต้องหวังเลยนะครับเพราะว่าขนาดไอ้กลุ่มวัยรุ่นเนี่ยนะครับยังทบทวนอยู่แล้วนะครับนี่ก็เหลือเวลาอีกปีกว่าๆก็จะเลือกตั้งแล้วแต่ก็ไม่แน่นะถ้าเลือกตั้งขึ้นมาเมื่อไหร่เนี่ยนะครับถ้ามีการเลือกตั้งเนี่ยนโยบายนี้อาจจะเดินหน้าก็ได้นะเพราะเพราะอะไรเหรอครับก็รู้ๆกันอยู่นะคุณผู้ชมครับเพราะนั้นเนี่ยตอนนี้ยัง ยังไม่ได้นะครับเงินหมื่นนะครับก็คือฝันค้างไปก่อนนะอาหวังทั้งหลายก็ลืมๆมันไปซะเถอะถ้าถามผมนะครับตั้งตาตั้งตั้งหน้าตั้งตาทำมาหากินจะดีกว่าเพราะตอนนี้เนี่ยรู้สึกว่าจะพึ่งพาใครไม่ได้แล้วต้องยืนให้ด้วยลำแข้งของตัวเองนะครับคุณผู้ชมครับเช่นเดิมหากอยากสนับสนุนยุคนนะครับวันนี้ผมเอาสุดยอดสินค้านะครับแหนมยุคนครับคุณผู้ชมครับอันนี้สินค้า ขายดีนะส่งไปรษณีย์อันดับหนึ่งของจังหวัดน่านแล้วนะครับของจังหวัดน่านนะครับผมไปเช็คสถิติมาแล้วแหนมยุคนสูตรเมืองปัวเขาเรียกว่าจิ้นส้มนะครับจิ้นส้มชุดละหนึ่งร้อยห้าสิบบาทหากสนใจพิมพ์คำว่าสนใจสนใจเข้ามานะครับผลิตสดใหม่เสมอ <coughs> สุดยอดนะครับทำมาสามปีแล้วนะครับยอดขายต่อเนื่องไปรษณีย์บอกว่าคือยอดขายส่งอันดับหนึ่งของไปรษณีย์จังหวัดน่านการันตีเลยนะฮะชุดละหนึ่งร้อยห้าสิบบาทหากสนใจพิมพ์คำว่าสนใจสนใจสนใจเข้ามานะครับเป็นแหนมสูตรเมืองปัวจังหวัดน่านหรือที่เรียกว่าจีนส้มนะครับเดี๋ยวผมแกะกินให้ดูนะ หรือจะสั่งซื้อในลิงก์ไลน์ก็ได้นะครับสุดยอดแล้วครับหนึ่งชุดนี่จะมีสิบชิ้นนะสิบชิ้นหนึ่งร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นนะนี่เขาเรียกว่าจีนส้มอ่ะใครรู้จักไหมจีนส้มเมืองปัว ของดีเมืองปัวจังหวัดน่านทำสดใหม่มีพริกขี้หนูสวนดีๆนะครับสองเม็ดอยู่ข้างในเห็นไหม เนี่ยเน้นๆเลยกินกับข้าวเหนียวนะจริงๆมีพริกขั่วนะโอ้โหสุดยอดเนี่ยเดี๋ยวดูนะหนึ่งร้อยห้าสิบนะสนใจพี่ก็ว่าสนใจสนใจเข้ามา อืมอร่อยกว่าแหนมทั่วไป แน่นอนนะ จะกินดิบก็ได้จะเอาไป ย่างเอาไปเวฟนะเอาไปปรุงสุกก่อนก็ได้เอาไปผัดใส่ไข่ก็ยิ่งอร่อยนะ ชุดละร้อยห้าสิบ อืมอืม อร่อยมากเนี่ยฮะ แพ็คใหญ่ๆเลยนะครับ สนใจพี่เขาว่าสนใจสนใจเข้ามาเนี่ยกินกินแล้วก็ติดใจกินต่อนะ แหนมยุคนนะดูสิดูหนังหมูสิ สวยงามนะไม่ใส่สารด้วยนะครับอ่าเรื่องของเรื่องไม่ใส่สารนะครับพริกขี้หนูสองเม็ดกินเข้าไปโอ้โหเผ็ดกำลังดีเลยนะครับหอมมาก สีสวยๆเลยไม่ใส่สีด้วยนะครับเนี่ยฮะ อืม มันกับข้าวเหนียวอร่อยเลยนะ ชุดหนึ่งมีตั้ง สิบชิ้นอ่ะ นะเงิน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  ร้อยห้าสิบบาท สนใจพิมพ์คำว่าสนใจสนใจเข้ามาได้เลยนะครับอร่อยมากอืม แหนมยุคน ผมพิสูจน์แล้วนะครับไม่ได้ทำขายเล่นๆนะครับเนี่ยมันเป็นสูตรตั้งแต่โบราณสูตรดั้งเดิม ไปไหนใครก็ทักโอ้ยุคนขายแหนมแหนมอร่อยมาก บางวันไปนั่งแท็กซี่พี่แท็กซี่ก็ทักทีมข่าวโอ้แหนมพี่ยุคนนะไส้อั่วด้วยนะไส้อั่วสูตรบ้านแม่เพื่อนเนี่ยสุดยอดเลย ก็อร่อยนะคนก็พูดถึงกันเยอะแยะไปหมดเนี่ยแหนมยุคนเนี่ยให้ดูให้ดูให้ดูชัดๆอีกครั้งหนึ่งนะเห็นไหม เนี่ยฮะ อืมเห็นไหม พริกขี้หนูสดๆใหม่ๆนะครับนะแหนมสีสวยๆเลยนะครับอร่อยมากท้าให้ลองเลยถ้าเป็นคนเหนือเนี่ยคนเมืองเขาเรียกว่าจีนส้ม เขาเรียกว่าจีนส้ม อร่อยมาก นะไม่งั้นมันไม่ขายดีเป็นสินค้าส่งออกไปรษณีย์อันดับหนึ่งของจังหวัดน่านนะครับนะมันไม่ขายต่อเนื่องขนาดนี้สองสามปีแล้วครับ สามปีละคนจะติดอกติดใจนะครับตอนนี้กำลังจะพัฒนาอยู่นะกำลังพัฒนารูปลักษณ์ผลิตภัณฑ์การผลิตให้ได้จำนวนมากขึ้นเพราะว่ามันขายไม่ทันนะผลิตให้มากขึ้นเพื่อที่จะเอาไปจัดจำหน่ายตามสถานที่ต่างๆนะครับเราก็จะเปิดรับตัวแทนในอนาคตด้วยนะครับ